สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับมื้อนี้จารย์หลอยได้ขึ้นมาร้านเครื่องเสียงครับมาบุกร้านเครื่องเสียงมาซื้อไฟนะครับสิมีไฟมีไฟผ้ามีไฟแสงสีแล้วก็สิมีสปอตไลท์นะครับ ขึ้นมาเอาอยู่มุกดาหารครับร้านวิเศษการไฟฟ้านะครับพี่น้องครับมื้อนี้จารย์หลอยได้มาเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ ใส่แมสก่อนครับผม นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีหลอดเดียว
หลอดเดียว มีหลอดเดียวก็เอาหลอดเดียวนี่แหละ
เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งให้
อันนี้คือหลอดไฟอย่างก็จะเอื้นหลอดจะบาทกว่าตอนนี้
นี่ก็180 บาท
ซื้อไปตอนนั้น150เด้น้องมาซื้อหน่อยครับ หลอดละ 150
เดี๋ยวไปดูที่ข้างบนเจ๊ว่ามันเหลืออีกหลอดนึง
นี่ครับพี่น้องครับหลอดละ150ครับตัวนี้ แต่ว่าเจแล้วว่าลดได้เบิดละเนี่ย
อันนี้เจ๊มันมีแต่ตัวเนี้ยเจ๊คิด280 มีแต่20
อ๋อ
วัตต์ตัวเมื่อกี้นี่นะ
อันนี้สปอตไลท์ใช่ไหมเจ๊แกให้ผมดูหน่อย
ใช่ ใช่
นี่ครับพี่น้องครับสปอตไลท์เจ๊มันให้ราคาพิเศษ250ราคาพิเศษ250เจ๊แกบอกนะครับนี่ครับพี่น้องสปอตไลท์เสียเอาไว้ส่องหน้าเวทีเพราะว่ามันมืด
นี่นะ
เวลาเราขึ้นแสดงแล้วมันมืดนะครับก็เลยอยากได้สปอตไลท์เพิ่มอีกเพราะว่าแฟนคลับ FC บอกว่าหน้ามันมืดบ่เห็นหน้านักร้องนะครับก็เลยมาเอาเพิ่มอีก250นะเจ๊เนาะ
อืม
อันนั้น
อันนี้ก็
ลดเต็มที่เลย
เอาอย่างนี้ได้พิเศษเลย450
พิเศษเลยเพราะว่าซื้อ
พิเศษเลยตัวนี้
ถ้าซื้อสั่งทางเน็ตมันช้าอาจารย์ลอยก็เลยมาเอาเองเลยนะครับได้ขึ้นมามุกก็เลยได้แวะมาเอาเพราะว่ามาคุยกับอาจารย์นักดนตรีน้ำเสียดไล่สด EP 2นะครับเสียดไล่สด EP 2แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยได้ขึ้นมามุกแล้วก็เลยมาอันนี้นะครับเจ๊แกบอกว่าลดให้พิเศษเลย450นะเจ๊เนาะ
อืม
อันนี้250หรือ450 หลอดนี้ได้กี่หลอด
อืม เดี๋ยวไปเอาอยู่
แล้วก็สเปคคอนตัวเมีย ตัวเมียสี่
เอาสีดำนี่เนาะ
ครับ ครับครับตัวเมียสี่ตัวผู้เนี่ยตัวผู้อันนี้สเปคคอนตัวผู้เอาไปเสียบก้นตู้ครับพี่น้องครับอันนี้เอาสองดอก
อันนี้สี่ตัวเนาะ
ตัวนี้สี่ตัวสเปคคอนเนี่ยคือเสียไปใส่ตู้ลำโพงที่
อืม
คุณแม่ให้มาจากอุบลมันไม่มีตูดตัวนี้ก็เลย
อืม
ว่าจะไปเปลี่ยนนะครับมันมีตู้สองใบ
สี่ตัวตัวนี้กี่ตัว
สองใบเนี่ยมัน
ใบละสองอัน
ใช่ไหมครับ
กี่ใบกี่ใบสี่
มันเป็นตู้กลางแหลมนะครับ
ใช้กี่ใบนะ
สองใบ
สองใบอันเนี้ยสองตัว
ครับ สี่ตัวใช่ไหมครับ
ค่ะเอาอะไรคะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวพ่วง
กี่ตัว เอากี่ตัวเอ่ยตัวนี้
สเปคคอนตัวผู้นี่หมายถึงว่า เราจะไปพ่วงมันต้อง สองตัว
อันนี้ จักบาท ตัวละ100ค่ะ ลดไม่ได้บ่ เอาจะอันนะ
นี่
อันเดียว
นะครับเดี๋ยวให้
เอา90 บาท
เจ๊แกดูให้ลูกค้าก่อนนะครับเราก็จะมาดู หลอดไฟพานะครับ มาดูไฟพา นี่ครับไฟพาตัวนี้พี่น้อง ว่ามันเป็นหลอดขนาดไหนโอ้ยขออนุญาตให้เจ๊
แม่แกะให้อ่ะ
ครับขออนุญาตให้เจ๊แกะให้เบิ่งนะครับ ก็เท่ากับของจานหลอยที่อยู่ที่บ้านเลย นะครับพี่น้อง
เอ๊ะตัวต่อตัวนี้ทำไมไม่เห็น
นี่ครับซ้ำกันกับตัวอยู่เฮือนเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือจะเป็นไฟผ้า LED นะครับคือสเต็ปกดได้ตามจังหวะเพลงนะครับ สเต็ปกดได้ตามจังหวะเพลง
จำมีแค่ เออ
นะครับ
เอาใช้ได้แล้ว
สิมีแสงหลายๆแสง อยู่บ้านก็มีแล้ว นะครับก็เลยมาเอาเพิ่มเติม
ฮะ
สรุปอันนี้มี2หลอดนะเจ๊เนาะ
ค่ะฮัลโหลค่ะ
ไฟอันนี้ได้2หลอดนะครับนะครับ หมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
จ้า
โอ้ยเอ่ยแล้วเหลือ2หลอดสุดท้าย
จ้า
แสดงว่าจานลอยเป็นคนโชคดี
คนโชคดีค่ะ
และหลอดแนวนั้นเด้
หลอดแนวเป็นเรือหลายค่ะเดี๋ยวแต่จะเอาสีอย่างค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตย่างมาเบิ่งหลอดตัวนี้ก่อนพี่น้อง
จ้ามันจะมีหลายสีค่ะตัวนี้สีแดงสีม่วงสีชมพู
หลอดเจ้าบาทตัวนี้ถือกว่ากันบ่ ตัวนั้นเจ๊ไปไหน150
อันนี้จะถือกว่าได้ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
หลอดตัวไหนตัวนี้แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้ไง
อันนี้หลอดต้องสาดค่ะมันวิ่งไม่ได้นี่เป็นหลอดเป็นพลาสติก
มันเป็นพลาสติกไหมหรือแก้ว
หลอด LED ค่ะ
เป็นถ้าเป็นพลาสติกมันจะไม่แตกง่ายไง
แมนค่ะ
แต่ถ้าเป็นหลอดแก้ว
หลอดแก้วแตก
แตก
มันมีสีใครสีมันก็มี
มัน แต่มันไม่วิ่งเนาะ
มันมาวิ่งค่ะสีไฟสีมัน
แล้วสีขาวธรรมดามีไหม
มีค่ะ
ผมสิเพชรแสงสว่างได้บ่
มีได้ค่ะเสียบได้เลยนี่ค่ะเคยให้ง่าย
เนาะ
โตมากก็เสียบปรับลง
ครับแต่เราต้องทำปลั๊กพ่วงอีก เอาปลั๊กหัวใส่อีก
แมนตัวผู้ตัวเมียแมนค่ะแล้วแต่
เป็นเส้นยาวๆครับ ไปได้พี่น้องครับพ่อเอาบ่ครับเอาไปติด เวที เส้นจักบาทครับเจ๊
เนาะ
เท่าไหร่ครับ
หลอดหนึ่ง70 บาท
หลอดหนึ่ง70 บาทถ้าเอา75เอา5หลอด6หลอด1 2 3 4 5 6 7เอาสีแบบนี้เลยบอกมันไม่ได้สีแบบนี้ด้วยเนาะ
สีธงชาติค่ะถึงว่าจะสีธงชาติ
จ้า
จ้า แต่เขาจะเอาสีม่วงสีชมพูสี
สลับสีได้ไหมเอารวมๆกันเลย
ว่าไปเอารวมกัน
6หลอด
6 หลอดเอาธงชาติก็เอานะคะ
จ้า ครับ
ค่ะถ้าสีมาเลย6 หลอด
พระสีเอาค่าสี6หลอดแล้วก็สีใส2หลอด
จ้ะ สีขาว2 หลอด
ครับ
ค่ะ
สีใสธรรมดา2หลอดสีเป็น8หลอดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ได้ทั้งเบิด8 หลอด
เรียกจักอันนะ
จ้าอันนี้เอา2ครับเจ้
สองอันเดียว
ครับผม
เมื่อกี้บอกสี่อันหกอัน
อ๋อหมายถึงไอ้นี่เอา4 อันนี้เอาอีก
อ่า อันนี้อีกตัว
จ้าอีกอันหนึ่ง อ๋อไฟตัวนี้เหรอ
เออ
เอาหมดเลยก็ได้เจ๊เอามาหมดเลย
มีเยอะนะ
4ตัวนี่แหละ
มีเป็น10อ่ะ
อ๋อ เอา4ตัวนี่แหละที่บ้านผมมี
อ๋อ
อยู่ ก็เลยจะไปเสริม อ่ะไหนๆก็เจ๊เอามาแล้วเอาหมดเลย
อันนี้ อันนี้สี่
ตัว
อันนี้สี่อันนี้ไม่เอา อันนี้สองอันนี้สองโอเคหลอดตัวนั้น
ครับ
หลอด
อันนี้ตัวเท่าไหร่
15 บาท
เอาอีก2ตัวได้ไหม เอาไปเผื่อไว้เผื่อน้องมันใช้อีก อ่ะ สปอตไลท์เอาตัวนี้ละเพราะว่าตัว LED หน่อยบ่มี นะครับเจ๊เพิ่นลดราคาให้250อันนี้ก็450นะครับ อันนี้เท่าไหร่
40 บาท
40 บาท อันนี้หลอดละ150มันนี่ก็ เบิดงบสำไหนเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันพี่น้องครับ <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าเหลือหลอดไฟอีก8หลอด นะครับหลอดสีคละสี 6หลอดแล้วก็หลอดขาว2หลอดเพื่อหลอดขาวเสียไว้เป็นแสงสว่างอีกนะครับเดี๋ยวให้เจ๊รวมให้ นะครับอันนี้ซื้อร้าน มาดูซื้อร้านก่อนนะครับ วิเศษการไฟฟ้านะครับพี่น้อง แต่ว่ากล้องมันกลับหลัง วิเศษการไฟฟ้าอยู่ในโตเมืองมุกดาหารเลยพี่น้องนะครับมีเครื่องเสียงมี ลำโพงนะครับมี อย่างครบเลยพี่น้องครับเครื่องใส่ไฟฟ้าบ่ว่าสิเป็นสายฟืนสายไฟนะครับเกี่ยวกับ ระบบเครื่องเสียง ไฟแสงสีอะไรนะครับอยู่นี่มีครบนะครับพี่น้องครับท่านผู้ใดได้มา ทางนี้แวะมาเบิ่งพี่น้องเจ้เพิ่นใจดีนะครับลดให้ ราคามิตรภาพราคาเป็นกันเอง ไม่ของก็มีครับ คล้ายๆครับ คล้ายๆกับร้านไพศาลคล้ายๆกับร้าน มาราธอนนะครับคล้ายๆกันคันอยู่ขอนแก่นจัดร้อยไปก็สิไปซุ่มร้านมาราธอนร้านหยังล่ะซุ่มไพศาลนั่นสิก็สิเป็นคือกันมุกดาหารก็มีไพศาลพี่น้องแต่ว่าหัง อยู่ทางอีกทางหนึ่งนะครับจัดร้อยมานี่ก่อนก็เลยเอานี่ละ นะครับเพราะว่าน้องมันเคยมาซื้อน้องมันแนะนำมานี่นะครับพี่น้อง นะครับก็เลยมาเบิ่งมีเครื่องดนตรีด้วยนะครับมีกีตาร์มีอะไร นะครับมีกลอง หลายแนวนะครับ ที่แรกว่าสิไป เลาะเบิ่งหลายๆร้านแต่ว่ามาพอร้านนี้เลยก็เอาตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีตู้ลำโพงมีอะไรดิ พาชม แล้วสิออกลำโพงใหม่ป่ะ ออกลำโพงใหม่ดีไหมครับ ชุดใหญ่เลย เนี่ยนะครับพี่น้องออกลำโพงชุดใหญ่เลย เนี่ยลำโพงชุดใหญ่สวยงามด้วย มีแต่งามๆพี่น้องครับเป็นออกงานในสุดยอดเลย ครับ อ่ะโอเค พาพี่น้องเขามาเล่นเมืองมุกดาหาร นะครับ แล้วก็สิกลับลงเมื่อเพื่อสิเอาฟืนเอาไฟไปใส่ทั้งคุณให้มันเรียบร้อยนะครับ
เอาอะไรคะ
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับครบแล้วเจเนาะ
จ้า
สลับกันเลย
มีสายลำโพงคานาเล่ไหม
1 2 3 4 5 6
อะไรนะ
สีขาวค่ะ
ไม่มี
ก็ เจ๊เหลือสาย
ก็มีแต่พวกนี้
สายเอากี่เมตรคะ
มีของ ไฮมา มี PBE
สายอยู่ทั้งที่จ้ะ
มีเก
ที่จะไปต่อตัวนี้นะ
จ้ะเอากี่เมตรคะ
ใช้จักเม็ดน้อง
หรือจะเอาแบบว่าต่อสำเร็จบ่คะมันจะมียาว5
เม็ดเท่าไหร่
เมตร10 เมตร15 เมตร
ไม่ก้นตู้ผมต้องได้ใช้ตัวนี้เลย
อืม
เพราะก้นตู้ผมใช่
ก็ต้องวัดให้เราหนึ่งเอามันมีเม็ดละ15 บาท18 บาท
อ๋อ
แล้วแต่ขนาด
เอาเม็ดละ15 บาทเอา2 เส้นเส้นละ3 เมตร
เม็ดละ15เส้นละ3 เมตรใช่ไหม
ได้ไหมเส้นละประมาณนี้นะครับเพราะจะไปพ่วง
ค่ะมันจะ
เส้นละ 3 เมตรกี่เส้นนะ
เส้นหน่อยนะคะ
อ๋อ
หรือจะเอาเส้นละ18มันจะง่ายกว่ากัน
ได้เยอะหรอกครับเพราะเขาจะไปพ่วง
อันนี้เอาไปทำเสียงกลาง
ใช่
ตัวนี้ก็ได้
ผมจะไปพ่วงจาก เหมือนพ่วงจากตู้มอนิเตอร์ใส่มอนิเตอร์เฉยๆนะครับ
เอากี่เมตรคะ
เอาถ้า3 เมตรจะยาวขนาดไหนเส้นหนึ่ง3 เมตร
นี่เมตรนึง
โอ้เมตรหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
จ้ะเมตรหนึ่งขนาด
เอา จังสี่
เอาจังสี่
เอาจังสี่นั่งลงดีกว่า
นั่งลงมาเดี๋ยววัดให้
ว่าจะเอา2 เส้น เส้นละ3 เมตรก็ได้มั้ง เนาะ
จ้ะแล้วแต่ค่ะ
เอา 2 เส้นเส้นละ3 เมตรเอาโอเค ใส่กันเลย เมตรละ15 บาท มันจะรวมเป็น6 เมตรพอดี ถ้างั้นก็เอายาวเลย6 เมตรเลยค่อยไปตัดเอาที่บ้าน เนาะ
พ่ออยู่เนาะค่ะ6 เมตร
พ่อครับ เพราะเราใช้ไม่เยอะเราไปใช้เป็นต่อพ่วงเฉยๆ เอาไว้พ่วงหน้าเวทีนะครับอ่ะโอเคได้ครับ ครบแล้ว เดี๋ยวให้เจ๊รวมให้ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่นะครับเรามารวมเงินกันดูวันนี้มานะครับครบแล้วพี่น้องวันนี้ มี หลอดไฟผ้า มีสเปคคอนตัวผู้ตัวเมีย มีหลอดไฟแสงสี มีสปอตไลท์ สองหน้า มีสายไฟ น่าจะครบนะครับเอาเจ๊รวมตังค์ให้หน่อยครับจะได้รู้ <laughs> มันในสิเบิร์ดไลฟ์มาได้พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มีการใช้จ่ายแล้วก็มีการลงทุน
อันนี้เอากี่เมตรนะพี่
6 เมตรครับ
6 เมตร
อันนี้เจ๊แกรวมมาแล้วนะครับ ร้านวิเศษการไฟฟ้านะครับพี่น้องครับ คันผู้ใดได้มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ไฟเส้นบ่เจ๊ที่เห็นนั่นน่ะ
ไฟเส้นไอ้ 12 โวลต์
อ๋อ
ใส่ในรถนะ
จ้า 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 อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไร
อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เนาะ แปด เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
กี่รายการ
เจ็ดรายการ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรายการนะครับ รวมแล้วครับพี่น้อง เท่าไหร่ครับเจ๊
3,500
350 นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้จัดไปอีก 3,500 บาทนะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จก ช่วงนี้เป็นช่วงจกนะครับพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดให้มันแบบว่าออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะพี่น้อง นะครับ ก็เลยว่า เอ้า ลงทุนเล็กๆน้อยๆ ตื้มๆกันไป เพื่อแฟนคลับ FC เพิ่นได้เบิ่ง เพราะเพิ่นได้สนับสนุนนำเฮาแน่นะครับ เพราะว่าศิลปินเฮากะช่วงนี้กำลังตุ้มโฮมกัน เอา โอเค คลิปนี้ขอบคุณส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วเราจะเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณเจ๊มากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ส่วนลดด้วยนะครับผม สุดยอดครับร้านนี้ครับ วิเศษการไฟฟ้าแห่งเมืองมุกดาหารครับ